ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Bao rin นะครับ ตอนนี้ผมอยู่หนองแขมนะครับ เพชรเกษม112มาเอางานมาจ่ายมาส่งงานให้กับคน ช่างเย็บนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ผมเข้ามาจากทางเพชรเกษม112นะ ตอนนี้ผม จะใช้เส้นทางลัดไป หมู่บ้านสินสมบูรณ์นะครับ ไปออกสาย4ตอนนี้เขากำลังขุด วางท่อประปาใหม่นะครับ ในซอยกำนันวิจิตรนะตรงนี้ เป็นทางลัดนะครับที่ลัดมาจากเพชรเกษม เข้ามาซอย112ตรงนี้จะไปออก นี่นะครับตรงนี้เป็นช่องว่างช่องว่างระหว่างตึก ใช้เป็นทางลัดออกมาได้นะครับ ไปหมู่บ้านสินสมบูรณ์ สมัยก่อนนี่เขาจะปิดนะตรงนี้ก็จะไม่ให้ เจาะทะลุถึงกันนะครับ นี่เป็น หมู่บ้านสินสมบูรณ์นะครับสาย4อยู่ในเขตนครปฐมหรือว่าสมุทรสาครนะสมุทรสาครใช่ไหม เทศบาลอ้อมน้อยนะครับ คงจะเลยเขตกรุงเทพมาแล้วล่ะฝั่งทางนี้นะครับ เป็นหมู่บ้าน ชั้นเดียวนะครับ หมู่บ้านสินสมบูรณ์ ไปออกพุทธมณฑลสาย4 เมื่อก่อนนี่ตรงนี้ด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นตลาดนะครับ เดี๋ยวนี้ตลาดเขาจะมีเป็นทางด้านขวา <coughs> นี่คือพุทธมณฑลสาย 4นะครับ มุ่งหน้าไปนครปฐม สมุทรสาครนะครับ ออกซ้ายก็จะไปเพชรเกษมนะครับหนองแขมบางแค วันนี้ผมยิงตรงไปเลยนะครับ ขับตรงไปนะครับ ถ้าเป็นภาษาลาวก็ ขับซื่อไปเลยนะครับ ไปทางกระทุ่มแบนนะครับทางนี้ ไปสมุทรสาคร จะไปออกพระราม 2นะ นี่เป็นสะพานข้ามแยกนะครับหรือว่า ข้างล่างก็จะเป็นถนนเพชรเกษมนะครับ แยกสาครเกษมนะ จากพุทธมณฑลสาย 4นะครับมาทางนี้ ถ้าเราออกซ้ายเราก็จะไปขึ้นสะพานยูเทิร์นนะ ไปพุทธมณฑลกลับไปพุทธมณฑลสาย 4แล้วก็ ไปสามพรานนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเขตจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ผมจะไปทางสมุทรสาครนะไปออกพระราม 2นะครับ แล้วก็จะเข้ากรุงเทพ บางขุนเทียนนะ หรือว่าจะใช้เส้นเอกชัยก็ได้นะครับ เป็นถนนพุทธสาครนะครับ นี่ ซอยพุทธสาครนะครับ ด้านซ้ายนะครับด้านขวา มีกล้องตรวจจับความเร็วด้วยนะเส้นนี้ ต่อมาจากพุทธมณฑลสาย 4นะครับ ซอยพุทธสาครซอย 9นะครับนี่ ตรงไปก็กระทุ่มแบนนะครับ สมุทรสาคร ปั๊มน้ำมัน ในประเทศไทยนะครับของเรานี่มีเยอะนะครับ นี่ครับ น้ำมันไม่ขาดแคลนนะครับน้ำมันในประเทศไทย ดูจากข่าวแล้วทางสปป.ลาวนะครับประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ขาดแคลนน้ำมันนะ ตอนนี้ น้ำมันแพงนะครับค่าเงินอ่อนนะครับ ประเทศไทยเรานี่ ยังไม่มี การต่อแถวต่อคิวเติมน้ำมันนะครับ นี่ด้านซ้ายก็เยอะเลย ปั๊มปตท.นี่เยอะสุดนะครับในประเทศไทย มีปั๊มคาวเทค ปั๊มตาดาวปั๊มเชล เอสโซนะครับแล้วก็ซับโก้บางจาก ปั๊มปตท.นะครับเยอะแยะไปหมดเลย น้ำมันดีเซลตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ35 บาทแล้วนะครับ1 ลิตรนะ เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับจากพุทธมณฑลสาย 4 ไปจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ถนน เส้นนี้นะไม่แน่ใจว่ามันชื่อถนน พุทธสาครหรือเปล่านะครับเพราะว่า ชื่อซอยเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะครับมันไม่มีชื่อถนนบอกเลย ก็เป็นเส้นทางเลี่ยงนะครับ ช่วงเทศกาลด้วยนะ ลงไปสู่ภาคใต้นะครับไปราชบุรีเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่มีปั๊ม PT ด้วยนะ ผู้ประเทศไทยนี่มีปั๊มเยอะนะครับ การบริการก็ บริการดีนะครับปั๊มสะอาดห้องน้ำสะอาดนะครับในประเทศไทยนะ ที่ผมดูจากคลิปนะครับ คนลาวเขาก็ ชื่นชมนะครับว่าปั๊มปตท.ที่ไปเปิด ในประเทศลาวนะครับเขาบอกว่าบริการดี ปั๊มน้ำมันสะอาดนะครับห้องน้ำสะอาด ไม่เหมือน ปั๊มสมัยเก่าของ ที่นู่นนะครับห้องน้ำสกปรก ว่างั้นนะ เขาบอกว่าใครที่จะไปเที่ยวสปป.ลาวนะครับ ตอนนี้เหมาะมากเลยนะสำหรับผู้ที่มีเวลามีเงินนะครับ ค่าเงินไทยนี่สูงนะครับค่าเงินกีบนี่อ่อนนะ บอกค่าเงิน 1,000 บาทนี่ได้ 500,000 นะครับ 500,000 กีบ ถ้าพกไปสัก 10,000 บาทนี่น่าจะ เป็นเงิน กีบสักประมาณสัก5 ล้านกว่านะครับตอนนี้ ออกซ้ายนะครับไปบางบอนถนนเอกชัยนะครับแล้วก็กระทุ่มแบนนะครับ วิ่งขวาตรงนี้ก็ตรงไปเลยสมุทรสาคร ออกซ้ายก็จะเข้าถนนเอกชัยนะครับซ้ายสุด ถ้าวนขวาก็ไป อำเภอกระทุ่มแบน มาทางนี้นะครับ ไปสมุทรสาครพระราม 2นะ จากพุทธมณฑลสาย 4นะครับ จากนครปฐมไปสมุทรสาคร ถนนหมายเลข 3091 นะครับ สมุทรสาคร 11 กิโลเมตรนะครับจากนี่ไป ผมจะไปออกพระราม 2นะครับแล้วก็จะมุ่งหน้าไปทางกรุงเทพ ถนนเส้นนี้นี่มันเป็นคล้ายๆกับเป็นทางหลวงชนบทนะ เสาไฟฟ้าเยอะนะครับ ระหว่าง พุทธมณฑลสาย4นะครับไปจังหวัดสมุทรสาครกระทุ่มแบนทุ่งครุ คลองครุนะครับไม่ใช่ทุ่งครุ มีโรงงานเยอะนะครับแถวกระทุ่มแบน นี่ครับ ไปราชบุรีเพชรบุรีนะครับใช้เส้นนี้ได้เลย เซ็นทรัลมหาชัยนะครับ ในปั๊มนะครับนี่ปั๊มปตท.นะมีทั้ง เซเว่นนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็อเมซอนนะ กาแฟนะครับ ไม่รู้ว่าที่สปป.ลาวนี่ปั๊มปตท.นี่เขามีเซเว่นด้วยหรือเปล่านะครับ เปิด24 ชั่วโมงนะครับ ได้ข่าวว่าทางนู้นนะครับฝั่งทางสปป.ลาวนี่มีรถ แต่ไม่มีน้ำมันนะครับ บางคนไปนอนรอก็มีนะ ที่จะเติมน้ำมันแต่ว่า บางท่านก็ บางคนก็ มีเงินนะครับก็ขับมาเติมที่ จังหวัดหนองคายนะครับประเทศไทยเลย ขับจากเวียงจันทร์นะครับมาเติม น้ำมันยังมีเยอะนะครับในประเทศไทย ยังไม่ขาดแคลนนะครับมีแต่ปรับขึ้นราคาแค่นั้นเอง ถือว่าประชากรก็ เยอะกว่ากันนะครับ10 เท่านะครับ <laughs> ที่สปป.ลาวก็ประมาณ7 ล้านนะครับ ประเทศไทยนี่ก็70 ล้านนะครับโดยประมาณนะ ประชากรนี่ของแต่ละประเทศนี่ห่างกันนะครับ10 เท่าเลย ตลาดฟ้าใสนะครับแถวกระทุ่มแบน อันนี้ตำบลนาดีนะครับนี่เข้าเขตตำบลนาดีนะ น่าจะ เลยกระทุ่มแบนมาแล้วหรือไงนะครับหรือว่ายังเป็นอำเภอกระทุ่มแบนอยู่ ยังไม่เข้าอำเภอเมืองนะ ถนนเศรษฐกิจนะ ถนนเศรษฐกิจนี่ ไม่รู้ว่าเป็นเส้นนี้หรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นถนนเศรษฐกิจนะครับนี่ ผมถ่ายมาจากนู่นเลยนะครับขับมาจาก เทศบาลอ้อมน้อยนะครับ สาย 4ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไป สมุทรสาครนะครับ ปั๊มเชลนี่ก็อยู่คู่กับประเทศไทยมานานแสนนานเลยนะครับตั้งแต่ผมเกิดมานี่ก็เห็นเลยนะครับปั๊มเชล ปั๊มปตท.นี่ น่าจะยังไม่มีนะสมัยก่อนเนี่ย จะมีปั๊มเชลปั๊มเอสโซนะครับแล้วก็คาวเทค เวลาตอนนี้นะครับ 11:30 นนะครับหรือว่า 11:30 นนั่นเอง ของวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 17 นะครับ เมื่อวานนี้ 16 นะ วันหวยออกนะครับไม่รู้ว่ามีใครโชคดีหรือเปล่า ผมก็ซื้อทะเบียนป้ายแดงนะครับมาตั้งแต่ออกใหม่ๆเลย อันนี้จะเข้าเดือนที่ 3 แล้วนะครับ ยังไม่โดนเลยนะครับ ยังไม่ถูกสักงวดเลยนะ ก็เป็นเส้นทางลัดนะครับไปออก พระราม 2ตรงไปนะครับตลาดมหาชัย อำเภอกระทุ่มแบนนะครับก็ยูเทิร์นกลับ เสาไฟฟ้าเยอะนะครับ ทั้งไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็ นี่ครับ เสาไฟฟ้าแรงสูง เลี้ยวขวานะครับไปบางปลานะครับป้ายเขาเขียนไว้นะครับ บรรยากาศของ ปริมณฑลนะครับ จังหวัดสมุทรสาคร ก็เป็นถนน6เลนนะครับ แล้วก็มีจุดยูเทิร์นอยู่เลนขวานะ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าเขตอำเภอเมืองกันแล้วนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะ ซอยทวีสุขนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับมาจาก กระทุ่มแบนนะครับหรือว่าจากพุทธมณฑลสาย 4อ้อมน้อย มุ่งหน้าไปสมุทรสาครนะครับไปตัวจังหวัดไปพระราม 2เลย ตอนนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองแล้วนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ตลาดสดนะครับนี่ตลาดมหาชัย วัดทองนะครับวัดทอง ธรรมิกายนะ บริษัทยูนิคอร์ดนะครับเป็นโรงงาน อาหารสัตว์นะ อันนี้เป็นห้างโลตัสนะครับโลตัส สมุทรสาคร โลตัสมหาชัยก็ได้นะ จากพุทธมณฑลสาย 4นะครับผม ออกมาจาก เขตหนองแขมนะครับไปหมู่บ้านสินสมบูรณ์แล้วก็ทะลุออกสาย 4มาทางนี้นะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วัดคลองครุนะครับด้านซ้าย ตอนนี้ก็มาถึงตัวจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนพระราม 2ตำบลท่าทรายนะแถวนี้นะ ถ้าไม่ผิดนะครับ ผมก็จะออกซ้ายนะครับ ไปถนนพระราม 2นี่บริษัทไทยยูเนียนนะครับสร้างสะพานลอยให้ด้วย จะออกซ้ายไปทางกรุงเทพนะครับ ถ้าจะไปตัวจังหวัดสมุทรสาครก็ต้องขึ้นสะพาน แล้วก็ลงไปทางฝั่งนู้นนะครับ ไปเพชรบุรีอะไรพวกนี้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ